สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้เราจะนำเสนอผลการจัดอันดับ 10 อันดับประเทศที่มีผู้สูงอายุมากที่สุดในโลกปี 2023 ซึ่งเป็นผลงานวิจัยอิสระด้านประชากรและคุณภาพชีวิตในสหรัฐอเมริกา ได้จัดอันดับ 50 ประเทศที่มีจำนวนประชากรสูงวัยที่มีอายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไป ซึ่งการจัดอันดับครั้งนี้ประเทศไทยของเราอยู่อันดับที่ 17 มีจำนวนผู้สูงอายุประมาณ 7.61 ล้านคน คิดเป็น 11.5% ของประชากรทั้งประเทศ ส่วนประเทศใดที่จะติดอันดับและจะมีจำนวนผู้สูงอายุเท่าไหร่เชิญชมได้เลยครับ อันดับ 10 ประเทศฝรั่งเศส มีจำนวนผู้สูงอายุประมาณ 13.16 ล้านคน คิดเป็น 20.3% ของประชากรทั้งประเทศ อันดับ 9 ประเทศอิตาลี มีจำนวนผู้สูงอายุประมาณ 13.76 ล้านคน คิดเป็น 22.8% ของประชากรทั้งประเทศ อันดับ 8 ประเทศอินโดนีเซีย มีจำนวนผู้สูงอายุประมาณ 15.16 ล้านคน คิดเป็น 5.6% ของประชากรทั้งประเทศ อันดับ 7 ประเทศเยอรมนี มีจำนวนผู้สูงอายุประมาณ 17.78 ล้านคน คิดเป็น 21.10% ของประชากรทั้งประเทศ อันดับ 6 ประเทศบราซิล มีจำนวนผู้สูงอายุประมาณ 17.79 ล้านคน คิดเป็น 8.5% ของประชากรทั้งประเทศ อันดับ 5 ประเทศรัสเซีย มีจำนวนผู้สูงอายุประมาณ 21.42 ล้านคน คิดเป็น 14.6% ของประชากรทั้งประเทศ อันดับ 4 ประเทศญี่ปุ่น มีจำนวนผู้สูงอายุประมาณ 21.42 ล้านคน คิดเป็น 14.6% ของประชากรทั้งประเทศ อันดับ 3 สหรัฐอเมริกา มีจำนวนผู้สูงอายุประมาณ 52.76 ล้านคน คิดเป็น 16% ของประชากรทั้งประเทศ อันดับ 2 ประเทศอินเดีย มีจำนวนผู้สูงอายุประมาณ 84.9 ล้านคน คิดเป็น 6.1% ของประชากรทั้งประเทศ อันดับ 1 ประเทศจีน มีจำนวนผู้สูงอายุประมาณ 166.37 ล้านคน คิดเป็น 11.9% ของประชากรทั้งประเทศ หวังว่าทุกท่านจะชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ